แสดงชุดแรกทั้งหมดเนี่ยจาก8ชุดในค่ำคืนวันนี้ครับเป็นการรวมตัวของกลุ่มครอบครัวโรตรีในปีนี้เนื่องจากว่าผู้แทนพิเศษจากโรตรีสากลเนี่ยมาจากไต้หวันชุดการแสดงเนี่ยประกอบมาเป็นเพลงจีนหกเกี้ยนชื่อของมันก็คือต้องสู้จึงชนะซึ่งจะสะท้อนถึงจิตวิญ,ญญาณของโรเทเลียนที่แม้เผชิญกับอุปสรรคและความท้าทายใดๆก็ตามนะครับ In honor of our esteemed Rotary International President's representative, Past District Governor William Chung from Taiwan, they'll perform a dynamic routine to the Hong Kong Hokkien song, Ai Pia Jia or Fight to Win, in <laughs> Thai. This performance embodies the Rotary spirit facing life's challenges working together across diverse backgrounds and ultimately achieving our shared goals get ready to be inspired Chazam!

运好运歹运歹运，总嘛照起工来行。三分天注定，七分靠打拼，爱拼。 ดีดีสุดลงไม่น่าเสียใจอยู่อยู่ไปพ่าผดผิดสินดาเศร้าซึงคำเมือนสิ้นแล้วทุกสิ่งวันวันเมาโซเซร,ร,รางที่ไร้วิญญาณเหมือนหุ่นไล่กลาเปลี่ยนชีวิตคนดังึ้นต้น้ำในทะเล บางครั้งขึ้นบางครั้งลนดวงดี้ินดีดวงอับช่างมันมคมทะลิบคิดไว้ให้เป็นสามสิบลิบคิดฟ้าเจ็ดสิบต้องฝ่าฟันต้องสู้ต้องสู้จึงจะชนะ 只不不是不免万叹；一是落魄不免叹寒。那失去希万，每日醉茫茫。无问有萍亲像多手。浪，人生何必是海上的波浪。 有时起，有时落，好运好歹运歹运，总嘛叫天降来劫。三分天注定，七分靠打拼，爱拼。